ในโมดูลที่ 2 ของ Altium Designer Online Workshop One Day วันนี้เราจะทำความคุ้นเคยกับ Altium Designer เราจะทำความรู้จักกับ Interface ของ Altium Designer นะครับ ส่วนต่างๆในหน้าจอของโปรแกรม วิธีการเปิด Project ตัวอย่างเปิดอย่างไร การเปิด Schematic การเปิด PCB ทำความรู้จักกับ Panel ต่างๆ ทำความรู้จักกับระบบ Library ของ Altium นะครับ มีทั้ง File-Based Library แล้วก็ระบบ Online Library แล้วก็ ในขั้นสุดท้ายของโมดูลนี้นี่ เราจะทดลองสร้าง Project ใหม่ เตรียมตัวเพื่อจะทดลองทำ Workshop ในขั้นตอนต่อไปครับ ในที่นี้ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราได้ติดตั้ง Altium Designer รุ่นทดลอง ไปเรียบร้อยแล้ว เราได้ license เพื่อใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม Altium Designer นะครับ จะเห็นว่าบนพื้นที่หน้าจอนี้ มีส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องดังนี้นะครับ บริเวณบนสุดของจอภาพเราจะเรียกว่าเมนูนะครับ menu bar แล้วก็ ถัดมาทางด้านขวามือก็จะเรียกว่า Active Bar เป็นที่รวบรวมคำสั่งที่ใช้งานอย่างรวดเร็ว ทางด้านมุมขวา จะมีลักษณะเกียร์นะครับ เป็นรูปเกียร์ก็คือเอาไว้ปรับ preference ต่างๆนะครับ แล้วก็มี user icon แล้วก็มีตัว workspace ที่เราได้จัดการ activate มาแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีพวก pop up panel ที่ซ่อนเอาไว้อยู่ด้วยนะครับ panel จะเป็นเครื่องมือที่เป็นหัวใจอีกอันหนึ่งของการใช้งาน Altium เพราะว่า ในพื้นที่ workspace ที่เรา แก้ไขตัวชิ้นงานเนี่ย จะมีการแก้ไขในลักษณะกราฟิก ซึ่งข้อมูลในลักษณะกราฟิกเนี่ยมันไม่เพียงพอจำเป็นต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติม ซึ่ง มันจะมีหลาย panel ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในระหว่างที่เราทำงาน ผมจะค่อยๆแนะนำไปแต่ละ panel นะครับ ทางด้านล่างก็จะเป็น status bar นะครับ บอกตำแหน่งพิกัด ของ x y ใน workspace ที่เราใช้งานอยู่ ว่าตอนนี้มีพิกัดเป็น ตำแหน่งใด แล้วก็มีหน่วยวัดเป็นค่าใดอยู่ นะครับ แล้วก็ด้านมุมขวาล่างก็มีคำว่า panel ซึ่งเราสามารถ เปิดปิด panel ได้จากปุ่ม panel ที่อยู่มุมขวาล่างดังนี้ โดยปกติพื้นที่บนหน้าจอ ขณะติดตั้ง Altium Designer ใหม่ๆเนี่ย จะมีลักษณะดังที่แสดง บนจอภาพแบบนี้นะครับ ถ้าของใครใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะตำแหน่งของ Pop up เมนูตำแหน่งของ Panel ต่างๆ นี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไป เราสามารถปรับ รูปแบบการแสดงผลของ Altium เนี่ยให้กลับมาเป็น Default ได้นะครับ ลองเข้าไปที่ปุ่มเกียร์หรือว่าปุ่ม Preference นะครับ เข้าไปที่ Preference มองทางด้านซ้ายมือในกลุ่ม System เลือก ตรงหัวข้อย่อยคำว่า View จากนั้นมองคำว่า Desktop แล้วก็คลิกคำว่า Reset เมื่อ Reset เรียบร้อยแล้วเนี่ย Layout ต่างๆของ Altium เนี่ยจะกลับมาเหมือนค่าตั้งต้น นะครับ เราจะได้เริ่มต้นจากจุดเดียวกัน ขั้นตอนต่อไปเราจะทดลองเปิด Project ตัวอย่างขึ้นมานะครับ วิธีการเปิด Project ก็คือไปที่เมนูนะครับ เมนูไฟล์ Open Project ภายใน Altium Designer เนี่ยเราจะใช้ Project เป็นตัวควบคุมตัวโครงงานของเรา ภายในโครงงาน 1 โครงงานเนี่ย จะประกอบด้วยวงจร ประกอบด้วย PCB ประกอบด้วย Gerber Output ประกอบด้วย Library ต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมาสำหรับ Project ชิ้นนั้น การสร้าง Project 1ชิ้นนี้ ก็เหมือนกับเป็นการสร้างกรอบสำหรับบรรจุไฟล์ต่างๆ เนื่องจากว่าวงจรหรือ Schematic นี้จะถูกบรรจุเป็นไฟล์ วงจร 1 หน้ากระดาษก็คือ 1 ไฟล์ ถ้าหากวงจรเรามี 10 หน้ากระดาษก็จะมี 10 ไฟล์ PCB 1 ชิ้นก็คือ 1 ไฟล์ Gerber ไฟล์ 1 ชิ้นก็คือ 1 ไฟล์ ดังนั้นใน Project ของเราเนี่ย จะเป็นตัวรวบรวมไฟล์ต่างๆ เหล่านี้เอาไว้อยู่ในที่เดียวกัน เมื่อเราสั่งเปิด Project โดยใช้คำสั่ง Open จะมี Dialog หรือหน้าจอ ดังลักษณะนี้ปรากฏขึ้น Project ที่เปิดนี้สามารถเปิดจาก Cloud ในกรณีนี้ก็คือเปิดจาก Cloud ที่ชื่อว่า KiCad Thai หรือว่าเปิดจาก Cloud ที่แชร์มา ที่ User ของเรา โดยเพื่อนของเราแชร์มาผ่านทาง Cloud อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าจะเปิดจาก Local Project Local Project ก็คือไฟล์ที่เราบันทึกเก็บเอาไว้ใน Hard Disk ในเครื่องของเรานั่นเอง เราสามารถเปิดได้ 3 ลักษณะดังนี้นะครับ ในที่นี้ผมจะขอทดลองเปิดจากบน Cloud โดยเชื่อมต่อไปยัง Workspace Altium 365 ซึ่งในที่นั้นจะมีไฟล์ตัวอย่างอยู่ดังนี้นะครับ ในที่นี้ผมจะขอเปิดไฟล์ อันแรก sample kame -pdb โอเคนะครับ เมื่อเลือกไฟล์นี้แล้วก็เลือก Open รอสักครู่หนึ่ง Altium จะทำการสำเนาตัวไฟล์เหล่านี้เอามาเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรา นะครับ ไฟล์เหล่านี้เนี่ยก็จะนำไปปรากฏ อยู่บน Project Panel นะครับ อันนี้คือ Project Panel ตัว Panel Project จะเป็นที่รวบรวม Project ต่างๆนะครับ เมื่อเราต้องการเปิดไฟล์ใด ใน Project Panel อันนี้เราก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์นั้นยกตัวอย่างเช่น Schematic เราดับเบิลคลิกที่ Schematic เราก็จะเห็น ตัว Schematic ปรากฏขึ้น เราดับเบิลคลิกที่ PCB เราก็จะเห็นไฟล์ PCB ปรากฏขึ้น พื้นที่ที่ปรากฏตรงนี้นี้ ก็คือพื้นที่ Workspace ที่เราใช้ทำงานนะครับ ถ้าเราเปิดไฟล์เอกสารหรือว่าไฟล์วงจรมาก ไฟล์เหล่านี้ก็จะอยู่ซ้อนกันเป็นแท็บเป็นแท็บอย่างนี้นะครับ เป็นแท็บ เราสามารถเลือก Active Tab ได้ นะครับทีละอัน หรือว่าในกรณีที่เรามีหลายมอนิเตอร์ เราสามารถนำแท็บนี้ไปเปิดในอีกมอนิเตอร์หนึ่งได้ ในกรณีที่เรามีแค่มอนิเตอร์เดียว แล้วเราต้องการเห็น 2 อย่างพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการเห็นทั้งวงจร แล้วก็เห็นทั้ง Schematic PCB เปิดพร้อมกัน วิธีการก็คือให้คลิกขวา ที่แท็บบนชื่อนั้น จากนั้นเลือก Split นะครับ Split แนวตั้งหรือว่า Split แนวนอนนะครับ Split แนวตั้งเราจะเห็นวงจรปรากฏขึ้นในแนวตั้งแบบนี้ นะครับ เราสามารถเห็นวงจร พร้อมๆกับ PCB ได้ นะครับ ถ้าหากต้องการนำมารวมก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Merge All อย่างนี้เป็นต้นครับ Altium Designer ออกแบบมาให้ทำงานกับ Multi Monitor ผมแนะนำว่าโดยทั่วไปเพื่อความสะดวกเนี้ยเราควรจะมีอย่างน้อย 2 มอนิเตอร์ เพื่อความสะดวกในการทำงาน เนื่องจากการออกแบบนี้ เราจำเป็นต้องเปิดวงจรให้มันสัมพันธ์กับ PCB เพราะฉะนั้นการเปิดวงจรในอีกหน้าต่างหนึ่ง แล้วก็เปิด PCB ในหน้าต่างที่ 2 นั้นจะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น Panel อีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับ Altium Designer ก็คือ Panel ที่ชื่อว่า Property Panel นะครับ Property Panel ถ้ามันไม่เปิดอยู่ เราสามารถเปิดมันได้โดยไปที่มุมล่างขวา คลิกที่คำว่า Panel นะครับ แล้วก็คลิกที่คำว่า Property จะเห็นหน้าต่างของ Property Panel ปรากฏขึ้น Panel ต่างๆ เหล่านี้นี้เราสามารถย้ายตำแหน่งมันได้นะครับ โดยปกติมันจะอยู่ที่มุมต่างๆของหน้าจอ Altium ถ้าเราต้องการย้ายวิธีการก็คือให้คลิก ที่ชื่อของ Panel คลิกค้างไว้นะครับ จากนั้นลาก จะใช้วิธี snap ตาม arrow นะครับ ก็คือ snap ซ้ายหรือขวา ระหว่างนี้ยังไม่ต้องปล่อยเมาส์นะครับ เรายังคงกดมันอยู่ จะใช้วิธี snap ซ้ายหรือขวาตามนี้เป็นต้น เห็นไหมครับ เมื่อเรา snap แล้วมันก็จะกลับมาวางอยู่บนตำแหน่งทางด้านซ้ายมือหรือขวามือตามตำแหน่งของลูกศรนะครับ นอกจากให้มัน snap เราสามารถย้ายมันออกมาลอยๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถวางบนมอนิเตอร์ที่ 2 หรือว่าจะวางลอยปนไปกับพื้นที่ที่เราทำงานแบบนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเอา property panel snap เอาไว้ที่ด้านข้างนะครับ การ snap นี้มันจะ snap แล้วก็ซ่อนเอาไว้ด้วย ถ้าหากเราไม่ต้องการให้มันซ่อน เราสามารถกดปุ่มตรงกลางนะครับ ปุ่มเพื่อ mark ให้มันคงตัวเอาไว้ เมื่อเรากดปุ่มคงตัวเอาไว้เนี่ยนะครับ มันจะไม่หายไปไหน ถ้าเราไม่กดปุ่มคงตัวหรือปุ่มเข็มหมุดปุ่มนี้นี่ เมื่อใดก็ตามที่มันไม่ active มันก็จะหุบหรือว่าซ่อนตัวลงไปนะครับ ในที่นี้ผมจะเปิดเอาไว้ Property Panel ก็จะเป็น Panel ที่แสดงคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติของวัตถุทุกอย่างที่อยู่บนชิ้นงานนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราไปคลิกที่วัตถุยกตัวอย่างเช่นผมคลิกที่ Component ตัวนี้ เห็นไหมครับ บน Property Panel ก็จะแสดงคุณสมบัติของ Component ตัวนี้ ถ้าผมไปคลิกที่ตรง Power Port นะครับ บน Property Panel ก็จะแสดงคุณสมบัติของ Power Port อย่างนี้เป็นต้น ถ้าผมไม่คลิกที่ใดเลย คลิกบนพื้นที่ว่างๆ ในพื้นที่ออกแบบ มันจะกลายเป็นคุณสมบัติของ Sheet Border ชิ้นนี้ที่เราใช้ในการบรรจุตัววงจรของเรานะฮะ หน่วยที่ใช้ในการวัดมีหน่วยเป็นอะไรนะครับ ขนาดชีตมีขนาดเท่าไหร่ ตามแม่แบบหรือว่าตามมาตรฐานนะครับ กรณีนี้ก็คือ A4 อย่างนี้เป็นต้น เราสามารถปรับขนาดแม่แบบ เราสามารถปรับขนาดตัวชีตนี้โดยเลือกจาก property ตรงนี้เช่นกันนะครับผม ในการใช้งาน Altium Designer เราจะใช้เมาส์เพื่อควบคุมในพื้นที่ Workspace ระหว่างที่เราทำงานไปนะครับ Operation ที่ใช้บ่อยแล้วก็ใช้เป็นประจำก็คือการ Zoom in Zoom out นะครับ การแพนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ Altium จะใช้เมาส์ทุกปุ่มนะครับ ปุ่มซ้าย ปุ่มขวา ปุ่มกลาง รวมทั้ง Mouse Wheel การ Zoom in Zoom out ก็คือการใช้ Key Control นะครับ กดคีย์บอร์ด Key Control ค้างแล้วก็หมุนหมุนที่ Mouse Wheel หรือ จะใช้วิธีกด view ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ไถเมาส์เลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อ zoom in zoom out ก็ได้ นะครับ ระหว่างนี้ทดลองดูเลยนะครับ การเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ใช้วิธีหมุน นะครับ ใช้วิธีกดเมาส์ปุ่มขวากดค้างเอาไว้ มันจะเปลี่ยนเป็นรูปมือ แล้วก็ลากไปลากมาเพื่อ pan เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ หรือว่าใช้วิธีหมุน views หมุน views ร่วมกับคีย์บอร์ด Shift ก็ได้นะครับ กดปุ่มขวาค้างนะครับ จะเป็นการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เมนูของ Altium นี้เราสามารถใช้ได้นะครับ โดยเอาเมาส์ไปคลิกที่เมนู อย่างเช่นเมนูไฟล์ เมนู Edit อย่างนี้นะครับ นอกจากการเอาเมาส์ไปคลิกแล้วเนี่ย เรายังสามารถใช้วิธีย่อ ให้สังเกตดูตัวอักษรที่อยู่ ตรงเมนูนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมนูไฟล์เนี่ยจะมีคำว่า F แล้วก็ตัวอักษรขีดเส้นใต้อยู่ อย่างนี้หมายความว่า ขณะที่เมาส์อยู่ที่ตำแหน่งใด ๆ เราสามารถกด F เพื่อไปที่เมนูไฟล์ได้ นะครับ เราสามารถกด P เพื่อเข้าที่เมนู Place นะครับ เราสามารถกด D เพื่อเข้าที่เมนู Design นะครับ เราสามารถกด V เพื่อเข้าที่เมนู View นะครับ V แล้วก็ I ก็คือหมายความว่า Zoom in นะครับ ยกตัวอย่างเช่น VI นะครับ VO Zoom out อย่างนี้เป็นต้น นะหรือว่า V VF ก็คือ Zoom Fit ทั้งหมด นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีคำสั่งช่วยมากมาย ยกตัวอย่างเช่นคำสั่ง place นะครับ เราสามารถกด P W หรือว่าลองมองที่ตัวด้านหลังเห็นไหมครับ มีคำว่า Control W นะเราต้องการ place Y หรือว่าวางเส้นลวดเชื่อมวงจรเข้าหากัน เราไม่จำเป็นต้องกด PW เราสามารถกด Control W ก็ได้เช่นกันนะครับ คีย์ย่อ shortcut เหล่านี้เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ โดยเข้าไปทางเว็บ นะไปที่เมนู Help แล้วก็เลือก Shortcut Key นะครับ จะมี Shortcut Key มากมาย นะครับ ในเบื้องต้นผมแนะนำว่าให้ทุกคนจำ Shortcut Key สำหรับการ pan การซูม เหล่านี้ไว้ก่อน ส่วน Shortcut Key แบบอื่นก็ค่อยๆเพิ่มเติมต่อไปในอนาคต นะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายหลังจากเราคุ้นเคยกับ Altium Designer แล้วนะครับ เราจะทดลองมาสร้าง Project ใหม่ขึ้นมา เราจะทำการปิดเอกสารที่เราเปิดค้างเอาไว้นะครับ วิธีการปิด ก็คือเราสามารถทำได้แบบนี้นะครับ จะใช้เมนูไฟล์ เลือก close ก็ได้นะครับ หรือว่าคลิกขวา ที่ชื่อเอกสารชุดนั้น แล้วก็สั่ง close นะครับ การสั่ง close จะมีทั้ง close ตัวมันเอง close คนอื่น หรือว่าปิดทั้งหมดนะฮะ close all ในที่นี้ผมจะขอปิดทั้งหมดนะครับ เลือก close all นะครับ เนื่องจากมีเอกสารที่เราได้เผลอไปแก้ไข ดังนั้น Altium Designer จะถามว่าเราต้องการเซฟหรือไม่ ในที่นี้ผมตอบว่าไม่เซฟนะครับ เอกสารที่เราแก้ไขได้ถูกปิดไปหมดแล้ว แต่ว่าตัว Project ยังคงอยู่นะครับ วิธีการปิด Project สามารถทำได้โดยมาที่ตรงชื่อ Project นะครับ คลิกขวาที่ชื่อ Project เลือก close project แบบนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่ว่างๆแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทดลองสร้าง Project ใหม่ขึ้นมา ทดลองของเรานะครับ ให้ไปที่เมนูไฟล์เลือกคำสั่ง new นะครับ project ไฟล์ new project นะครับ เมื่อเลือกคำสั่งเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นว่าจะมีตำแหน่งหรือคำว่า location ให้เราเลือกว่าเราจะเก็บ Project ชิ้นนี้เอาไว้ที่ไหนนะครับ มีให้เลือก 3 ตำแหน่ง ก็คือเก็บบน Altium 365 Workspace ของเรานะครับ เป็นรูปก้อนเมฆแล้วก็ชื่อของ Workspace หรือว่าเก็บภายใต้ Version Control ซึ่งอยู่ภายใน PC ที่ติดตั้งเอาไว้ของเรานะครับ Altium Designer รุ่นหลังๆ จะมี Version Control ติดเอามาในตัว Altium Designer อยู่แล้ว เราสามารถเปิดใช้ Version Control นี้ได้ แล้วก็สามารถใช้งานได้ เพียงแต่ว่าการใช้งาน Version Control นี้มันจะอยู่ที่เครื่องเรา เราไม่สามารถแชร์ไปหาคนอื่นได้ ซึ่งแตกต่างจาก Altium 365 นะครับ อันสุดท้ายก็คือการสร้าง Project ขึ้นมาเอง ภายในเครื่อง PC ของเราเก็บไว้ใน Hard Disk ของเรานะครับ อันนี้ก็จะคล้ายกับในอดีตที่ผ่านมาก็คือเราสร้างแล้วก็สร้างโฟลเดอร์เอาไว้ใน Hard Disk เพื่อจะเก็บ Project ในที่นี้ผมจะขอใช้วิธีการสร้างบน Cloud นะครับ โดยการเลือกตัว Cloud Workspace ที่ได้ Activate เอาไว้แล้ว แล้วก็ประเภทนะครับตรงกลางก็คือจะเป็น PCB Project ว่างๆ หรือว่าจะเป็น Default Project นะครับ ถ้าเป็น Project ว่างๆ ภายใน Project ที่สร้างใหม่ขึ้นมาก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ถ้ามี Default PCB Project ก็จะมีไฟล์ตั้งต้นมาให้อัตโนมัติ แต่ไฟล์เหล่านั้นก็จะไม่มีข้อมูลอะไร ในที่นี้ผมจะขอใช้ default นะครับ ส่วนกรณีเป็น multiboard ยังไม่ขอพูดถึงนะครับ อันนี้ขอเว้นไว้ก่อน ส่วนชื่อ Project Name จะขอใช้ว่า IoT นะครับ IoT Workspace โทษครับ IoT Workshop คำอธิบายก็วงจรตัวอย่างนะเริ่มต้น ที่เหลือก็ใช้ตาม default ไปตามนี้นะครับ ติ๊ก create รอสักครู่หนึ่ง Altium Designer จะสร้าง Project อันนี้ขึ้นมาแล้วก็เก็บเอาไว้ภายใน Workspace ของ Altium 365 เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี แผ่นมีไฟล์ schematic นะฮะไฟล์ PCB แล้วก็มี Active BOM แล้วก็มี setting ต่างๆ เป็นไปตามแม่แบบที่กำหนดมาให้ไหมครับ ไฟล์เหล่านี้นี่ถูกเก็บอยู่ที่ไหนนะครับถูกเก็บอยู่ที่ส่วนหนึ่งอยู่ที่เครื่องเรา เมื่อใดก็ตามที่เราแก้ไขระหว่างวันที่เราทำงานไปเนี่ย เราบันทึกมันจะบันทึกอยู่ในฮาร์ดดิสก์ของเครื่องเรา เมื่อจบวันเราจึงอัพไฟล์เหล่านี้ขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์โดยใช้คำสั่ง save to server นะครับนะเป็น 2 ขั้นตอนนะครับ เราเก็บเอาไว้ชั่วคราวไว้ในเครื่องก่อน จากนั้นค่อยเซฟที่มันชั่วคราวเหล่านี้ขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์อีกทีหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะจบในโมดูลที่ 2 นี้นะครับ ก็คือว่าผมจะทำการเซฟไฟล์ตัวอย่างทั้งหมดนี้ของใน Project ที่เพิ่งสร้างนี้ขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์นะครับมองที่ตรงชื่อ Project นะครับ จะมีคำว่า save to server คลิกเข้าไปเลยครับนะจะมี dialog ถามเราว่าให้เซฟ Project ชิ้นนี้ไปที่เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ประกอบด้วยชื่อไฟล์อะไรบ้าง ที่มันจะ add เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราสามารถใส่คอมเมนต์ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็กดโอเคไปปึ๊บนะครับ Altium ก็จะจัดการย้ายไฟล์เหล่านี้เอา commit ขึ้นไปบนไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะมีเครื่องหมายถูกนะเครื่องหมายถูกก็แปลว่าไฟล์เหล่านี้ขึ้นไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับถึงขั้นนี้ก็เป็นการจบโมดูลที่ 2 แล้ว เดี๋ยวขั้นต่อไปเราจะทดลองดึง Component จาก Library ต่างๆของ Altium เอามาใช้ในวงจรของเรา